ไม่หน่อมแน้มแล้วล่ะค่ะ มติรัฐสภาเอกฉันท์ไฟเขียวกองทัพไทยตอบโต้เขมรเต็มรูปแบบ จากสถานการณ์ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้นะคะนักวิชาการหลายคนมองว่าตระกูลฮุนผู้ปกครองกัมพูชามาหลายสิบปียกระดับสถานการณ์ชายแดนให้รุนแรงเพื่อดึงนานาชาติให้เข้ามาเกี่ยวข้องและนำกรณีพิพาทเขตแดนที่มีกับไทยไปสู่เวทีโลกทั้งที่ไทยก็พยายามทำให้ปัญหานี้อยู่ในระดับทวิภาคีมาโดยตลอดค่ะซึ่งความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในครั้งนี้ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างคะแนนนิยมในประเทศจากท่าทีแข็งกร้าวของผู้นำกัมพูชาที่ไม่แสดงความหวาดหวั่นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับประเทศที่พวกเขามองว่าใหญ่กว่าสาเหตุหลักๆที่พื้นที่ดังกล่าวเกิดปัญหาอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากตลอดแนวบริเวณนี้ยังไม่สามารถปักหลักเขตแดนร่วมกันได้ประกอบกับข่าวสารบิดเบือนที่อันตรายทำให้สถานการณ์ก็แย่ลงค่ะขณะที่ล่าสุดนะคะเพจ Facebook เดชานฤนาได้มีการรายงานว่าดูเหมือนฝันจะเหมือนความจริงว่ามติของรัฐสภาเป็นเอกฉันท์ให้ตอบโต้เขมรแบบเต็มรูปแบบได้ถ้าเป็นแบบนั้นมติของรัฐสภาก็เหมือนใบเบิกทางให้กองทัพไทยสามารถปฏิบัติภารกิจสงครามเต็มรูปแบบกับเขมรได้โดยไม่ต้องฟังรัฐบาลนั้นย่อมหมายความว่าต่อไปนี้การเจรจาเรื่องแผนที่ของประเทศไทยกับเขมรหรือจะใช้อาวุธแทนปากเจรจาและจะสอดคล้องกับมติของกองทัพเวียดนามกับสปป.ลาวที่จะใช้โอกาสนี้เข้าถล่มเขมรถึงชั้นในโดยอ้างเหตุผลว่าเข้ากำจัดแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์และการฟอกเงินของบ่อนการพนันในขณะที่กองทัพไทยถ้าคาดเดาไม่ผิดจะกวาดล้างกองทัพของเขมรจากภายนอกทั้งหมดแบบสิ้นซากหวังว่าความฝันนี้จะเป็นจริงซึ่งหลายคนนะคะก็เอาใจช่วยค่ะบอกว่าโอ้โหขอให้กำจัดเขมรให้สิ้นซากสักทีเถอะค่ะซึ่งต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะก็พบว่าเขมรเนี่ยยังคงเติมกำลังพลอย่างต่อเนื่องค่ะเรียกว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงฮุนเซนยังได้มีคำสั่งด่วนให้ทางกองกำลัง BHQ หน่วยองครักษ์มาสนับสนุนทหารบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยค่ะ
เช้าวันนี้ครับเช้าวันที่ 20 ครับ สิงหาคม 2568 ครับอันนี้เป็นคลิปของชาวบ้านกัมพูชานะครับ ที่ถ่ายคลิปไว้ว่าทหารของกัมพูชายังคงมีการเสริมกำลังพล โดยเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับเห็นไหมฮะ เขายังคงเสริมทัพไปยังแนวหน้าอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ
อย่างไรก็ตามนะคะยังมีอีกคลิปเนี่ยปรากฏด้วยหลังจากที่ไทยทำรั้วลวดหนามขึงสแลนผ้าใบดำก็มีหมาเนี่ยอดรนทนไม่ไหวไม่ได้เห็นหน้าทหารไทยไม่รู้จะหาเรื่องใครเพื่อสร้างตัวเองเป็นฮีโร่นะคะเขมรก็คือเขมรสมองมีแค่นี้มีการขึ้นต้นไม้แอบมองทหารไทยทหารไทยหน้าตาดีก็งี้แหละค่ะซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะไม่ใช่พื้นที่โนแมนแลนด์ค่ะปักปันเขตแดนอย่างชัดเจนมาตั้งแต่สมัยร.5 ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ
បាទគោរពជំរាបសួរបងប្អូន ចឹងថ្ងៃនេះថ្ងៃទី20បងប្អូនខែ8 2025បាទអញ្ចឹងសកម្មភាពពួកទាហានថៃបាទវាបានពង្រាយកម្លាំងបាទទៀតហើយបងប្អូនហើយដៃមានទៅដោយប្រដាប់អាវុធគ្រប់ដៃបងប្អូនបាទវារាយកម្លាំងតាមស្បៃហ្នឹងវាទៅឈប់នៅក្រោមដើមឈើបាទកន្លែងវាលចុងស្បៃបងប្អូនបាទអញ្ចឹងគ្នាប្រហែលជាខ្ទង់4 10នាក់បងប្អូន4 10នាក់បងប្អូនមើលតាមហ្នឹងទៅបាទវាពង្រាយកម្លាំងណាបងប្អូនបាទវាទៅខាងរอบស្បៃហ្នឹងឯងបងប្អូនបាទនៅក្នុងភូមិព្រែកច័ន្ទសកម្មភាពពួកវានៅតែបន្តសកម្មភាពរហូតបងប្អូនមិនដឹងថាថ្ងៃណាពេលណាវាឈប់ដុកដាំបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទេបងប្អូនណាទៅពេលណាទេវានឹង។